โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OCC TV นะครับ วันนี้ผมก็มาแจกบวกสอนลงแอดออนแปลงร่างนะครับ ก็แอดออนนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถแปลงร่างเป็น monster ต่างๆภายในเกมได้นะครับ ส่วนวิธีลงก็อยู่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ โอเค ก็มาดูวิธีการใช้ครับว่าเราเนี่ยจะแปลงร่างเป็น monster ต่างๆได้ไงฮะ ก็วิธีใช้ก็ง่ายมากเลยให้เราเนี่ย กดนั่งฮะปุ๊บแล้วก็กดกระโดดครับปุ๊บมันก็จะขึ้นแถบสีเขียวๆนี้มาใช่ไหมครับ ก็เราเนี่ยแตะไปที่พื้นเลยนะฮะปุ๊บ เนี่ยฮะมันก็จะเป็น ขึ้นอย่างนี้ฮะกดต่อไปปุ๊บเห็นไหมมันก็จะมี monster เยอะแยะมากมายฮะ คือจะเป็น monster ทั้งหมดภายในเกมฮะนี่ นะเยอะมากเลยเห็นไหม เนี่ยดูมีทั้งหมดเลยนะภายในเกม โอเคเดี๋ยวผมก็จะลองแปลงร่างเป็นอะไรดี เอ่อเป็นอะไรดี เป็น วัวแล้วกันนะก็วิธีแปลงร่างก็กดนั่งฮะ แล้วก็กดกระโดดนะปึ๊บ นี่แค่นี้ก็เราก็แปลงร่างเป็นวัวนะครับ นี่เลยฮะเดี๋ยวผมก็จะให้ดูหน้าตานะ คือมันจะเหมือนวัวจริงๆเลยนะฮะ นี่เลยฮะ ประมาณนี้เลย โอ้โหโคตรเท่นะเดี๋ยวเห็นไหมประมาณนี้เลยฮะ แล้วก็หลอดหัวใจเนี่ยเรา อ่าจะเท่ากับวัวจริงๆนะฮะ นี่ฮะเดี๋ยวเราลองดูหลอดหัวใจวัวนะเห็นไหมเราก็จะมีแค่ห้าหลอดนะฮะเห็นไหมจะเหมือนวัวเลยนะฮะ ประมาณนี้เลยคือเท่มากฮะ แล้วก็วิธีกดอ่า กลับแปลงร่างเป็นอ่าคนเหมือนเดิมนะก็วิธีง่ายมากฮะ ก็เราเนี่ย กดนั่งเหมือนเดิมฮะปึ๊บ แล้วก็กดกระโดดฮะปึ๊บ เอ้ยไม่ได้สิ มันต้องเป็น ครีเอทีฟนะไปหนึ่ง โอเคครีเอทีฟแล้วก็กดนั่งฮะ กดกระโดดนี่มันจะขึ้นแถบสีเขียวเหมือนเดิมฮะก็เราแตะไปที่พื้นเหมือนเดิมปึ๊บ เห็นไหมมันจะขึ้นแบบรูปแบบนี้ฮะเหมือนรูปเราอ่ะเออ แล้วก็กดนั่งฮะ กดกระโดดปึ๊บแค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยฮะเราก็จะแปลงร่างแบบ กลับมาเป็นคนเหมือนเดิมนะฮะนี่เห็นไหม เท่มากเลยนะฮะคือค่อนข้างที่จะเจ๋งนะ แล้วก็ add-on เนี่ยมันค่อนข้างที่จะสร้างมานานแล้วฮะ แต่ว่าผมไม่เคยรีวิวสักทีนะฮะ ก็เดี๋ยวเราลองแปลงร่างเป็นตัวอะไรดี ตัวที่แปลกๆแล้วกันเนาะ อ่าเฮ้ยเดี๋ยวปึ๊บ เอาเป็นตัว ที่เขาอัปเดตมาใหม่แล้วกัน เป็น พ่อมดเออพ่อมดผมจะหาพ่อมดแป๊บนึงนะฮะ อืมพ่อมดอยู่ไหนโอเคนี่วิท โอเคนี่ฮะแปลงร่างเป็นพ่อมดเรียบร้อยฮะแล้วเราก็จะสามารถอ่าปาน้ำยาได้นะนี่ เห็นไหมแปลงร่างพ่อมดแล้วฮะ เราสามารถปาน้ำยาได้เลยอันนี้จะเป็นน้ำยาอะไรอะ ลองปาดูฮะ อ๋อ slowness ฮะประมาณนี้เลย แล้วเราก็ต้องรอเห็นไหมที่มันจะเขียนว่าสิบสามวินาทีนะฮะ เราต้องรอไปนะฮะนี่เหลือสิบสองละ ถ้าเวลามันหมดปุ๊บเราก็สามารถปาน้ำยาได้อีกครั้งหนึ่งนะ ก็รอไปนะ คือมันค่อนข้างที่จะดีนะคือมันจะใช้ skill ของพ่อมดได้เลย โอเคฮะ รอไปก่อนฮะ เหลือห้าละ สี่ สาม รอกันฮะ สอง หนึ่ง แล้วก็โอเค แล้วมันก็จะมีน้ำยาขึ้นมานะ นี่เห็นไหม ประมาณนี้เลย อันนี้ก็จะเป็น slowness ฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนตัวแล้วกันฮะ ก็เหมือนเดิมเลยฮะ วิธีกลับร่างก็กดกระโดดปุ๊บ ให้ขึ้นแถบนี้แล้วก็กดปุ๊บ แล้วก็กดย่ออีกที แล้วก็กดกระโดด โอเค ทีนี้ก็กลับเป็นคนเหมือนเดิมนะฮะ โอเค ต่อไปแปลงร่างเป็นตัวอะไรดี เดี๋ยวผมขอหาแป๊บนึงฮะ ต่อไปเป็นม้าหรือเปล่า เออ น่าจะเป็นม้านะที่เขาทำการอัปเดตมานะ เออ ม้า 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 เออ นี่เจอม้าละ โอเค กดนั่ง กดกระโดด โอเค แค่นี้ก็เป็นม้านะฮะ แล้วก็ม้าที่เขาทำการอัปเดตมา มันก็สามารถ เอ่อ สามารถขี่ได้นะ เออ คือให้เอา นี่ฮะ เป็นอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมขอหาแป๊บนึง นี่ให้เอาเป็น นี่ฮะ เป็นเหมือนอานวะ เหมือนอานวะ นี่ฮะ นี่ฮะ เห็นไหม เห็นไหม ก็สามารถใส่ ใส่ได้นะ วิธีใส่ก็ อันนี้ฮะ กดไปฮะ เห็นไหม แค่นี้ก็ใส่ได้นะฮะ เหมือนว่ามันจะให้เพื่อนสามารถขี่เราได้อะ เออ คือมันค่อนข้างที่จะเจ๋งนะฮะ อ่า แค่นี้แบบว่าเพื่อนอาจจะสามารถขี่เราได้อะไรประมาณนี้ฮะ เนี่ย เห็นไหม ก็จะเหมือนม้าจริงๆเลยนะ คือแบบดูไม่ออกเลยนะว่าเป็นการแปลงร่างนะ คือเพราะว่ามันสมจริงมากๆนะ ดูการเดินเห็นไหม อ่า โคตรเจ๋งนะฮะ มาก็จะประมาณนี้ละกันฮะ โอเค กลับร่างก่อน ปึ๊บ แล้วก็แตะไปที่พื้น โอเค โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปเลยนะฮะ โอเคครับ ต่อไปนะ เราก็มาดูตัวนี้ดีกว่าครับ เป็นเขาทำการอัปเดตเข้ามานะฮะ ผมก็ลืมชื่อแล้วมันชื่ออะไรนะ เออ ก็ถ้าใครจำได้ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะ นี่ฮะ ก็ประมาณนี้เลยนะ <laughs> ก็ค่อนข้างที่จะน่ารักนะสำหรับตัวนี้ ก็ผมคิดว่ามันน่าจะว่ายน้ำเร็วนะ ความสามารถนะฮะ เดี๋ยวเราลองไปดูการว่ายน้ำฮะ เฮ้ย ทำไมมันสโลว์ อ๋อ ถ้าอยู่บนบกนี่ฮะ เห็นไหม คือถ้าอยู่ อ่า ใต้น้ำคือจะว่ายเร็วมาก อ้าว โอ้โห เมื่อกี้แบบว่ายเร็วเกินฮะ บั๊กเลยนะ ดู คือถ้าอยู่ใต้น้ำปุ๊บ โอ้โห ดู อันนี้ผมไม่ได้บินนะ คือผมว่ายน้ำเอานะ ดู โอ้โห โคตรเร็วอ่ะ ก็ประมาณนี้เลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราแปลงร่างอีกสักตัวแล้วกันเนาะ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะแปลงร่างเป็น creeper แล้วกันนะ เอ้ยเดี๋ยว ผมจะแปลงร่างเป็น creeper แล้วกัน คือผมชอบ creeper นะ เดี๋ยวเรามาดูครับว่ามันจะสามารถระเบิดแบบ creeper ได้หรือเปล่านะ โอเค ก็เหมือนเดิมเลยฮะ creeper creeper อยู่ไหนนะ นี่ creeper ฮะ ปึ๊บ โอเค นี่ฮะ ก็น่าจะสามารถระเบิดได้นะนี่ ก็กดเลย ตูม <laughs> ก็ประมาณนี้ฮะ ระเบิด คือค่อนข้างที่จะเจ๋งมากเลยนะ ประมาณนี้เลยนะฮะ นี่เราก็กลับเป็นคนเหมือนเดิมละ เพราะว่าเมื่อกี้เราตายนะ คือถ้าเป็นแบบ survival หรือเมื่อกี้เราน่าจะตายนะ แล้วก็ถ้าถามว่าเราจะหาแบบ อ่า ถ้าเป็น survival เราจะหาพวกแปลงร่าง mod ยังไงก็ง่ายๆฮะ คือให้เราเนี่ยฆ่าพวก monster นะ เช่นไก่นะ ผมจะฆ่าไป ปึ๊บ เห็นไหมมันจะขึ้นว่า unlock chicken mob มาเห็นไหม ประมาณนี้เลย คือถ้าเราฆ่าตัวไหนเราเราก็จะเอ่อ unlock นะฮะ นี่เดี๋ยวผมจะลองฆ่าหมูนะ ปึ๊บปึ๊บ นี่ฮะ เห็นไหมก็จะเป็น unlock pig นะฮะ นี่เห็นไหมคือประมาณนี้เลยฮะ ค่อนข้างที่จะง่ายนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงครับว่าลง add-on นี้ยังไงนะฮะ โอเคครับ ก็มาดูวิธีการลงเลยครับ ก็ขั้นตอนแรกเนี่ยให้เราเนี่ยไปดาวน์โหลดลิงก์ add-on ที่ใต้คลิปผมเลยนะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จใช่ไหมครับ ก็เราเนี่ยเข้าแอป อี เอส File Explorer นะฮะแอปนี้เลย ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ YouTube เลยนะครับ พิมพ์ไปว่าแจก อี เอส File Explorer นะฮะ ก็จะหาเจอเลยนะฮะ ก็หาดาวน์โหลดได้เลย โอเค เมื่อเราดาวน์โหลดมาฮะ ก็กดเข้าแอปเลยนะปึ๊บ แล้วก็มันจะมาหน้านี้ฮะ ก็ให้เราเนี่ยกดซ้ายบนนะเห็นที่มันเขียนว่า ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย กดเข้าไปนะ เนี่ย ซ้ายบนเนี่ย กดเข้าไปฮะ ปึ๊บ แล้วก็กดไปที่ดาวน์โหลดนะฮะ เราก็จะเจอไฟล์ add-on ที่เราดาวน์โหลดมาฮะ มันก็จะเป็นสองไฟล์แบบนี้เลยนะฮะ ก็ขั้นตอนต่อไปเนี่ย คือง่ายมากฮะ ให้เราเนี่ยแตะไปที่ไฟล์ฮะ ไฟล์แรกเลย ปึ๊บ นะ แตะค้าง แตะค้าง เออ นี่ ไฟล์แรก ปึ๊บ แล้วก็ อ่า มองข้างล่างฮะ แถบข้างล่างที่มันจะเขียนว่า คัดลอก ตัด ลบ เปลี่ยนชื่อ เพิ่มเติมเนี่ย ข้างล่างอ่ะ แล้วก็กดเปลี่ยนชื่อฮะ ปึ๊บ แล้วก็ให้เราเนี่ยลบ แซด ไอ พี แล้วก็จุดออกไปด้วยฮะ ให้มันเหลือแค่ เอ็ม ซี Pack นะ ก็กดตกลง ปึ๊บ แค่นี้เลย แล้วก็ต่อไปฮะ ก็จะเป็น อ่า ไฟล์ที่สองนะ เออ ไฟล์ที่สองก็ทำเหมือนกันเลยฮะ กดเปลี่ยนชื่อแล้วก็ลบเหมือนเดิมนี่ฮะ กดตกลง โอเค แค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยฮะ ก็ขั้นตอนต่อไปเนี่ยให้เราเนี่ยแตะไปที่ อ่า ไฟล์ add-on เลยฮะ ปึ๊บ แล้วก็กดที่ Minecraft มาเห็นไหม Minecraft ติ๊กถูกไป แล้วก็กดเวลานี้เท่านั้นฮะ มันก็จะทำการเด้งเข้าเกมเลยนะฮะ แล้วก็ให้เราเนี่ยรอสักครู่หนึ่งฮะ โอเคครับ พอเข้าเกมมาครับ มันก็จะเขียนว่า import started นะฮะ แต่ว่าของผมมันจะขึ้น fail นะ เพราะว่าผมได้ทำการลง add-on นี้ไปแล้วนะครับ โอเค เมื่อเราทำหนึ่งไฟล์เสร็จแล้วใช่ไหม ให้เรากดกลับมาเหมือนเดิม เข้า E S File Explorer นะครับ ก็แตะไปที่ไฟล์เหมือน อ่า ไปที่ไฟล์สองเหมือนเดิมฮะ ทำเหมือนไฟล์แรกเลยนะ แล้วกดติ๊กถูกที่ Minecraft แล้วก็กดเวลานี้เท่านั้นฮะ แค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยฮะ ก็มันจะเพิ่ม add-on เข้ามาให้เราเลยนะครับ ก็เจอใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปเพียงเท่านี้แล้วกัน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป คลิปหน้าจะเป็น add-on อะไรก็รอติดตามชมได้เลยนะครับ